เออน้องผู้มูครับ
เพ่เพ่เพ่มาเพ่
แม่นุ่มอยู่ต้องไป
ทางป้ามีนาเอ้ยมาพี่เด้อ เอ้ยเพ่ยังนี่
มาให้พ่อลูกให้พ่อ
ให้ยังนี่ มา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  ให้แล้ว ให้แล้ว
ให้แล้วพี่น้อง
เออ ให้แล้ว
สาดเนาะ
เออ
นอนนี่นะ เมื่อยสั่ง
มีของภายในบ่คำแบกมาน่ะ
ลุม
แล้ว
ได้บ่กล้าม
โอ้
โดยพ่อแม่พี่น้อง ทักทายยามแบบ ทักทายสบายดียามแบบ <laughs> ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ยามแลงเด้อพี่น้อง โดยก่อนอื่นก็ทักทายสบายดี แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดจุกูจุคนเด้อ บ่ว่าพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้อง กะดำนา ดำไฮ่ดำนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จะมีคนน้อยมาหลิ้นนำเนาะพี่น้อง หรือว่าหลานภาคินเนาะพี่น้องเนาะ หลานภาคินหลังจากที่ว่าบ่าวคำกับสาวอินเพิ่นมาแต่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ โดย จึงใดก่อนอื่นก็ <laughs> ฝากแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากช่องใหม่ของสาวมีนาแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC หั้นแหละเนาะพี่น้อง ที่ว่าเป็นกำลังใจให้น้องสาวมีนาเนาะพี่น้องเนาะ โดย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เป็นจังใดก็คอมเมนต์มาได้เนาะพี่น้องเนาะ โดยเดี๋ยวสิไปทักทายทางหลานภาคินน้อยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมากับพ่อกับแม่เพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ดำนาได้ส่งให้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ครึ้มฝนสิตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าคือสิได้นอนนากลางเขียด <laughs> นอนนากลางเขียดเนาะพี่น้องเนาะ โดยที่น้องมีนาก็สิกลับกล้องหลังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ หลานภาคินมื้อนี้แต่งตัวหล่อๆ เนาะพี่น้อง <laughs> โดยพี่น้อง ตอนนี้ก็ลงตะกร้าหากะได้ 30 มัด หรือว่า 20 มัดเนาะพี่น้อง ช่าง
ป้ามาแล้ว
เอ๊ะ ใส่ป่านะ สบายดีเด้อ
จ้า
ทุจ้า ทุจ้า จ้าป้านี่กว่าเฮ้ย ทุจ้าป้านี่กว่า
จ้าก่อน
แต่งตัวหล่อแท้มื้อนี้
สบายดี สบายดีเด้อ เอา สบายดี สบายดี
เอาทุจ้าผู้ลุง
จ้า จ้า
จ้า จ้าลุงเนาะ
จ้าได้เห็นบ่
โอ้ย จ้าได้บ่เฮ้ย
โอ้
อยากกินนม
แม่มาเป็นเฮงอันน่ะ เออ เฮงบ่ชนนำผู้ใดเลย
แล้วหลานเฮ้ย
เออ บ่จื่อกันจักนี้เลยนี่
แต่งตัวหล่อคักอะ
เออ หล่อแท้ว่ามื้อนี้วะ
ชุดงานเด้อ แต่งให้ป้าเลย
อันใดมันบ่มีอยู่
หานมบ่ บ่ได้เอามาบ่ซะ
นะ อยู่พุ่นบ่ รถจอดอยู่พุ่น
จอดได้ข้างห้วย
เออ
โอ้ย
หลาย มื้อเช้านี่หลายกว่านี้อะ
หลาย สิเมือบ่
สิพาเพิ่นเมือเด้อ
เฮ็ดจั่งใดซะ
กิน
อุ้มขามบ่ ให้ลุงอุ้มขามบ่
ไล่ผัวไปก็ได้
บ่เป็นหยังบ่
มันบ่มีลูก
มันบ่มี
อากาศก็อยากกินนม
โอ้เพิ่นอยากกินนมแห้งเด้น่ะสาวป้าเอ้ย
ตื่นนอนบ่
บอกว่า
ตา
เพิ่นตื่นนอนได้เบิ่งนี่
ตา
ป้าอุ้มเลยให้ป้าอุ้มไป
ไปอุ้มก่อนไป
อุ้มเลยมาอุ้มเลย
กินนม
โอ้ย
ใจนมน่ะ
นมนม
นมนมใจนมใจนม
นมอยู่ไสจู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 เออให้เพื่อน นมอยู่ไสนมอยู่ไสนี่บ่นี่บ่นี่บ่นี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 ่โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เออ
อยากกินให้
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
มัวมัวมัว
เออ
มัวมัว
เออ
บอก
ไปเถอะไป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 เพิ่นอยากกินนมแล้ว
ย่างย่าง
บาย
ไปได้ไหมเอ้ยพอเอ้ย
บาย
มาเบิ่งดูมีหยังแน่น่ะ
บาย
เออเพิ่นเอาเลยสิเป็นหยัง มาพี่มาพี่
เออน้องกูมู
พี่พี่พี่มาพี่
นี่นุ่มอยู่ต้องไป
ทางป้ามีนาเอ้ยมาพี่เด้อ เออโอ้ยเบยังนี่
มาให้พ่อลูกให้พ่อ
ให้เอาดิ มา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 
เอา
ให้แล้วให้แล้ว
ให้แล้วพี่น้อง
ใครอะ
เออให้แล้ว
ไม่ชาติเนาะ
เออ
นอนนี่นะเมื่อยสั่ง
เออ มีของภายในบ่คำแบกมานั่น สิจื้อจะบ่ล่ะ
ของฝากกระเจ้าบ่
แม่นแม่น
ฝากเขานะเอามาเวิร์ดมันหลายนี่แต่ว่าให้กับเจ้าเมื่อเอาอยู่บ้าน
เออก็เห็นเขาบอกกันเด้อมันบ่มีเวลาไปส่งให้
มื้อเช้านี่เจ้าทำมื้อเช้าอะ
เนี่ยมันลงไป
เอาเลยสิ
คนจิต
มาให้อยู่
รวมแล้ว
บ่เฮา
มา
เขียด
ได้บ่กันน่ะ
โอ้
ได้พอกิน
นี่นะของอาม่าต้อน
ของไผนี่นะ
ของอาม่าต้อนนะนี่
เออ
เราจะมาเอาถุง
เออ อันนี้ของเอามาต้อนนี่เนาะ
โอ้ลูก
อันนี้ของไผซะนี่
ของบ่ดำดีเพิ่น
ของบ่อดำดีบ่นี่
คือยัง
โอ้ยขอหน่อย
คือยังเหรอเชื่อ
ไป
ไปแห้ง <laughs> โอ้
นี่นะของ อันนี้จะดีเพิ่น
เหียแล้วใช้ถุง
โอ้
ป้า
ยาขาด
สาดีบ่
สาลี
ตะน้ำนี่นะวะ
แม่นแม่น
โอ้
เดี๋ยว
เพิ่นสิมาเอาอยู่ในงานบ่
เดี๋ยวจะบอกเขาบอกป้านี่ก็ได้
อันนี้เขาเจ้ามาเอาเองนี่
เอาอยู่นะ
นี่ไผสิมาเอานี่ ปลานี่
นี่นะ
เออ
เดี๋ยวบอกเอ้ยเพิ่นนะ
ทั้งบ่เฒ่าเพิ่นบ่หรือว่าสาวคิงคำำ
เพิ่นก็ได้
ไปใช้เฮ้ยไป
แม่ทำภาษาโลกฝากให้ พ่อแม่เรา
เราผักให้ไผ
พ่อแม่เด้
พ่อเฒ่าบ่แซน
เออพ่อ
ก็แสดงว่าบ่ยากหรอกนะเฮาถือมือเฮือนก็ได้นิดหน่อยนี่ พุ่นแหละบัดมันสะดวกพุ่นแหละ
ว่าจะมาเบิดอยู่พี่น้องมันหัก
แล้วก็ของที่บ้านเฮาน่ะอยู่บ้านหนองเป็ด
พุ่นเบิดมีแต่ว่าเดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวสิบอกให้เจ้า ไปเอาอยู่เฮือน อันนั้นจะว่าเข้าอยู่
ไปเถอะเอา
หลายแท้
มึง ฉันก็ปั้น พุ่นให้หลานเจ้าพุ่น
ไม่นั่นกระครัวให้มันทำคิดได้เหรอ
เอา แต่มาด้วยครับ จะ เริ่มสร้างแล้ว
สร้างแล้วนะฮะ
เริ่มสร้างแล้ววันนี้
กินนมไปกินนมไป
กินนมปะ
ป่าไปเลยกินนมไป
เนาะตั้งบ่ได้ ชมมานานั่นจักดีเลย
แม่ทาแป้ง
ไปย่างไปไปเด้อ
โอเคโอเคโอเคเอาสบายดีสบายดี
ปากันเมื่อหน้าจะกิน
แมน
ลืมเลย
ให้ดีนี่โอ้ย
คนเอาก็บ่ได้โอ้ย
ยากอะ ใช้อดเนาะ มาใช่ไหมเดี๋ยวจะขึ้นมาเอง
เอาผมจบขนาด อันนี้มันลงมาทั้งอันนี้
อย่าเฝ้าแม่อย่าเฝ้าคนตก
นะถ้าฝนตกเดี๋ยวสิเล่นขึ้นมาค่ะเอา
เจ้าใกล้สิแล้วเลย
ยังอยู่นี่สิคาดก่อนบาดนี้
ฝนตกแฮงสิบ่ได้เมื่อได้เหรอ
ว่าบ่ต้องเมื่อได้นี่เดี๋ยวก็ได้เมื่อได้
เอา
นั่นแหละ
เอาเด้อชาเด้อคือฝนตกมาเลย
เอาขึ้นไปนี่ได้แล้วนี่นะ
อยู่เราก่อนแล้วเราก่อน
อะโต้ยแม่ก็ได้
ใกล้ๆนึงเนาะ
อยู่ใกล้ๆเนี่ย
โอ้ต้องมือฟ้าฝนมาแล้ว
มาเลยพี่น้องเอ้ยมืดฟ้ามืด
งามเนาะ
งามเลย
บรรยากาศงาม
วอบิวได้งามนะ ข่อยลกตะกะหาก็ได้สามมัดละ ชี้มัดเนาะ เลย นั่นแหละขาดแล้วก็คือสิได้เมื่อแล้วว่าจิตเนาะ โอ้5 โมงปลาย6 โมงเลย ยาอะไรอะไร ถ้าสิขาดให้มันแล้ว อันนี้จะเป็นถั่วดินเนาะพี่น้องถั่วดินทำแม่เพิ่นปลูก แล้วก็มักแตง แตงกวานะพี่น้อง ก็จะมีมักสลีน้ำแน่นะพี่น้องงามงาม พุ่นพี่น้องว้าว ฝนคือสิมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นดำเขี้ยวคุมอยู่ ทางบจิตเพิ่นก็กำลัง สิขาดหน้าขาดหน้า แล้วให้นี่ก็คือสิได้เมื่อนะพี่น้องเนาะโดย เพราะว่า มืดแล้วค่ำแล้วนะพี่น้องยันฝนตกน้ำแน่เพราะมื้อนี้ก็ย่างเมื่อ มื้อนี้ย่างเมื่อบ่ได้เอารถมานะพี่น้องเนาะฟังเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแหละ สิได้เอามารถจักรเนาะพี่น้อง โดย บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ว้าย ก็ไปละ ตะกร้าก็มีแต่หญ้าเนาะพี่น้องเนี่ย อันนั้นถ้าแม่เพิ่นให้งัวกินเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันพอแล้วเนาะ ตะกร้าไฮ่นี่ก็ประมาณ 40 มัดเนาะพี่น้อง คือสิพอเนาะ แล้วก็ไกลกว่านี้ก็ให้งัวกินหมดเลยนะพี่น้อง เสียดายเด้ว่ะ เสียดายนะพี่น้อง แต่เสียดายมันมีหญ้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าว่าบ่มีหญ้านะคือสิหลกเอาหมดเนาะพี่น้องเนาะ กล้านะ ไฮ่นี่แฮงหลายเนาะพี่น้อง ไฮ่นี่นะ ลมมาเย็นเย็นเนาะพี่น้อง ลมพัดมาอยู่วิวอยู่ <laughs> ใช่ เย็นเด้ โอ้ย เย็นเด้พี่น้อง โดยเนาะพี่น้องเนาะ กับมื้ออื่นคือสิแล้วนานี่เนาะพี่น้อง คือสิได้ไปนาโคกต่อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อฮือ มื้ออื่น มื้อฮือเพิ่นสิได้ มื้ออื่นคือสิดำนานี่เนาะพี่น้อง มื้อฮือเพิ่นสิได้ไปนาโคกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมาน้อยของเฮาเนาะพี่น้อง บ่ได้น้อยนะ ใหญ่เติบเนาะพี่น้อง นี่เด้ เอามาแต่บ้านปลาไหลเนาะพี่น้อง หมาตัวนี้ เอามาสองตัว แต่ว่ามันตายตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ยังเหลือแต่ตัวหนึ่ง โดยพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็กำลังสิมาแล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้องมีนาก็สิเมือนึ่งข้าวก่อนเนาะพี่น้อง หรือว่าขึ้นนึ่งข้าวก่อน หรือว่าทันเนาะพี่น้องเนาะ ลมแฮงๆ พี่น้อง ก้อนเมฆก็ไปเนาะพี่น้อง นี่ ก้อนเมฆ น้ำฝนตกเมื่อคืนนี่จนว่าหล่นไฮ่นาเนาะพี่น้องเนาะ หล่นหมดไฮ่นาวะ จนเป่งถิ่มไปแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อวานนี่ทางบ่าวจิตเพิ่นดูดน้ำใส่ <laughs> เปลืองน้ำมันละลานะพี่น้องเนาะ <laughs> โดย งัวทะแม่ก็คือสิอิ่มคักแล้วเนาะพี่น้อง อ้วนนี่งัวลาว ป๊าด พี่น้องนี่ ความลมแฮงเนาะ โอ้ โอ้ เนาะพี่น้อง ฝนหยาดเอาไปจักเนาะพี่น้อง ฝนหยาดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลมแฮงอีหลี ขาดหน้ายังบ่ทันจะแล้วเนาะพี่น้อง ตกแล้ว แม่น คุณเนาะพี่น้อง ทางพ่อกับแม่เพิ่นลกถาเนาะพี่น้องเนาะ ลกกะทาเนาะพี่น้อง ก็ยังเหลือสองให้นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ให้นี่พอแล้วตะกาเนาะ กะเนาะพี่น้อง กะให้นี่เลยพอแล้วเนาะที่ว่าลกได้ประมาณ30มัดเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีทรงไห้นี่เนาะพี่น้องเนาะ ทรงไห้นี่ก็ ประมาณ100ชาเนาะพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็ใหญ่เติบเนาะพี่น้องไห้นี่ก็ได้ อันนี้ก็ ซ้ำกันเนาะพี่น้อง แต่ตัวนี้ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะโดยตัวนี้ก็ประมาณ30มัดเนาะพี่น้อง แต่ว่าทรงไห้นี่ประมาณ100เนาะพี่น้อง100มัด ก็สิประมาณนี้ป้าพี่น้อง เมื่อในท้องฟ้าน่ะมืดตื้อๆเลยเนาะ ฟังเบิ่งว่าสิได้นอนหน้าหรือบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะเลย ว่า ถ้าว่าไปหน้าโคกคือสิได้นอนหน้าเรื่อยๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันไกลเนาะ แต่ว่า นานี่มันใกล้ๆบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นทางวันอาทิตย์เพิ่นก็บ๊ายบายใช่ไหม <laughs> นั่งเป็นกำลังใจให้วันอาทิตย์เพิ่นเนาะ <laughs> เฮ้ยบ่หยอกเนาะพี่น้องเนาะน้องมีนาก็ ปล่อยคลิปลงก็คลิปแรกที่ว่ามื้อเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะก็ FC เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฮู้หลายเนาะพี่น้องแต่นี่ก็ประมาณ คนเบิ่งก็ประมาณ60ปลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ ขอบคุณทางFC หลายๆเด้อที่ว่าเขามาเบิ่งเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องมีนาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มี FC เพิ่นคอมเมนต์ทางช่องบ่จิตเพิ่นว่าหาบ่เห็นเนาะสาวมีนาเพิ่นว่าโดยเนาะเพราะว่าคนติดตามยังบ่ทันได้หลายมันก็เลยบ่ขึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะทางน้องมีนาเองก็บ่ค่อยฮู้ปานใดเรื่องแบบเฮ็ดคลิปนี่นะพี่น้อง เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดเนาะ ก็สิ พยายามให้แบบ ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ โดยจักสิได้ยินเสียงน้องมีนาหรือบ่เนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าลมมันแฮงเนาะ ลมพัดแฮงเนาะพี่น้อง เพราะว่าลมแบบนี้คือสิฝนตกบ่แฮง <laughs> น้องมีนาว่าเด้
มาแล้วมาแล้ว
สุ นั่นแหละเนาะพี่น้อง ตกมื้อนี้ มื้ออื่น มื้อฮื้อกับ โอ้ย ได้ดำนาโคกต่อเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่านาทางบ่าวจิตเพิ่นมีสองท่งเนาะพี่น้อง นาของสาวมีนามีสองท่งเนาะพี่น้องเนาะ ท่งนี้แล้วแล้วเนาะพี่น้อง แล้วมื้ออื่นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ โดย แล้วก็ไปต่อที่นาโคกเลยเนาะพี่น้อง น้องมีนากับเฮ็ดคลิปก็ประมาณสองคลิปนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวนั่นกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะพี่น้อง มาบอกมาเตือนทางน้องมีนาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ โดย นี่เนาะพี่น้อง แถวบ้านมันคือสิฝนตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้องมีนาสิเลาะหาพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะ ที่ว่าดำนา ดำนามื้อนี้ แล้วก็เมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ได้จักไฮ่เนาะ เมื่อวานนี้ได้สี่ไฮ่เนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้คนละไฮ่เลยเนาะ <laughs> คนละไฮ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ อันนั้นสองไฮ่ อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นั่น อันนี้จะเป็นมื้อเช้านี้เนาะพี่น้อง แล้วก็สองไฮ่เนาะพี่น้องเนาะ โดย โอ้ ทางงัวทางแม่ก็อยากออกไปหาแม่ อ๋อ ก้อนเมฆมันคือไปแบบนั้นนะพี่น้อง คือว่าฝนตกอยู่เซโนบ่เนาะ แต่ว่าเมื่อวานเมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงอีหลีพี่น้อง น้ำมาจน <coughs> เหลือไฮ่นาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ในห้วยก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ โดย ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็กำลังงามเนาะพี่น้อง กำลังเขียวอยู่ กำลังเป็นสาวเนาะพี่น้อง กำลังเป็นสาวเนาะ ถ้าพ่อเพิ่นเป่งออกน้ำ ถ้าพ่อเพิ่นเป่งออก น้ำมันหลายโพดเนาะพี่น้อง ก็เลยเป่งออกเนาะ ลมแฮงๆ เนาะพี่น้องเด้ บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง ยามแลงๆ เย็นว่อยๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โดย เสียงเขียดกับเอ็กเอ็ก <laughs> เขียดจะหน้านะพี่น้องนะว่าเขียดตั๊กแตน เอ้ย เอาตั๊กแตนก่อนนะพี่น้องไว้จีกินปึ๊บ ปึ๊บมาได้แล้ว อึ๊บ เขียดห้อง ป้าหาห้องแล้วนะพี่น้อง หาห้องแล้ว ที่แรกแล้วบ่ ฝนสิตกแล้วหู แน่ ยางเมื่อซ้ำเนาะพี่น้อง <laughs> จะสิเป็นอะไรนะ ยางเอามื้อนี้นะ ร้านพากินเพิ่นก็เมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาส่งของซื่อๆส่งของก็เจ้าฝากมาให้เนาะพี่น้อง ฝากมาให้พ่อแม่ก็เจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยเมื่อหน้าเพิ่นมาลิ้นน้ำเพิ่นว่า มื้อหน้ามาใหม่เพิ่นว่า ร้านพากินน่ะเห็นป้าบ่ให้อุ้มซ้ำเนาะพี่น้อง <laughs> พ่อแม่เพิ่นมาเลยเด้เนาะ ตอนพ่อแม่เพิ่นอยู่ไทยเนาะพี่น้องทางน้องมีนาเองก็ ไปลิ้นน้ำเพิ่นเนาะ แล่นมาหาแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ผัดพ่อแม่มาแล้วว่าขี้คุยแท้หลานข่อย <laughs> เกลียดกะจิเจ็ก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 เนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะพี่น้องเนาะทางน้องมีนาเองกับคือสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพราะว่า สิเตรียมตัวเมื่อเฮือนก่อนเนาะพี่น้องเพื่อสิฮอดเฮือนเนาะ ย่างเอาซ้ำเนาะพี่น้องฝนก็สิตกจักสิฮอดใส่เลยเนาะ ฝนสิลัดทางบ่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะโดยก่อนอื่นก็ฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ ทางน้องมีนาในเด้อเนาะ ช่องกับตั้งใหม่เนาะพี่น้อง คนติดตามก็ยังบ่ทันได้หลายเนาะ โดยพี่น้อง เดี๋ยวน้องมีนาก็ขอตัวจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าฟ้ามืดฟ้าฝนหั้นแหละเนาะพี่น้อง มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ แล้วก็ขอบคุณทาง FC หลายๆ เนาะ ที่ว่าเข้ามาติดตามในช่องสาวมีนาในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องมีนาไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้องมีนาเองก็สิเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องติดตาม แล้วก็รับชมไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ โดยทางน้องมีนาเองก็ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย